สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้เราพบกัน ในบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญเบอร์นาดินชาวเซียนาพระสงฆ์นะครับในหัวข้อบอกพระนามของพระเยซูเจ้าเป็นเกียรติรุ่งเรืองของบรรดานักเทศน์นะครับก็ มีบันทึกไว้ท่านก็ได้ให้ความหมายไว้บอกดังนี้ก็บอกว่าพระนามของพระเยซูเจ้าเป็นเกียรติรุ่งเรืองของบรรดานักเทศน์เพราะความงามเจิดจ้าของพระนามนั้นทำให้พระวาจาของพระองค์ได้รับการประกาศและทำให้ทุกคนได้ยิน ท่านคิดหรือไม่ว่าแสงสว่างแห่งความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่ลุกโชติช่วงและเจิดจ้านี้มาสู่โลกเราได้อย่างไรถ้าไม่ใช่มาจากการเทศสอนถึงพระเยซูเจ้า อาศัยแสงสว่างและความอ่อนหวานของพระนามนี้มิใช่หรือที่พระเป็นเจ้า ทรงเรียกเราเข้ามาสู่ความสว่าง น่าพิศวงของพระองค์เมื่อเราทั้งหลายได้รับแสงสว่างจากความสว่างของพระนามนี้ และได้เห็นแสงสว่างแห่งสวรรค์ ก็เป็นการเหมาะสมและถูกต้องที่นักบุญเปาโลกล่าวแก่เราว่าครั้งหนึ่งพวกท่านได้อยู่ในความมืดแต่บัดนี้พวกท่านเป็นความสว่างในพระคริสต์เจ้าแล้วจงดำเนินชีวิตในฐานะบุตรแห่งความสว่างเถิด ดังนั้นจึงต้องประกาศพระนามของพระเยซูเจ้า เพื่อให้พระนามนี้ส่องสว่างไม่ถูกปิดบังไว้พระนามของพระเยซูเจ้า จะต้องไม่ถูกประกาศโดยผู้ประกาศพระวาจาที่มีหัวใจเป็นมลทินหรือด้วยปากที่ไม่บริสุทธิ์แต่จะต้องเก็บรักษาพระนามนี้ไว้และให้พรั่งพรูออกมาจากภาชนะที่ได้รับเลือกเป็นพิเศษ ด้วยเหตุนี้พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับตรัสถึงนักบุญเปาโลว่า เขาเป็นภาชนะที่เราได้เลือกไว้เป็นพิเศษ เพื่อจะนำนามของเราไปสู่คนต่างศาสนาบรรดากษัตริย์และลูกหลานชาวอิสราเอล ภาชนะที่เลือกไว้นี้ใช้บรรจุเครื่องดื่มที่พอพระทัย มากกว่าที่โลกเคยรู้เครื่องดื่มซึ่งเสนอให้มนุษย์ทุกคนสามารถซื้อได้ และพวกเขาอยากจะริมรสด้วย เมื่อได้เทเครื่องดื่มนั้นลงในภาชนะอื่นๆที่เลือกสรรเป็นพิเศษเครื่องดื่มนั้นก็จะเพิ่มพูนขึ้นและสุกใสแวววาวเพราะพระเจ้าตรัสว่าเขาจะเป็นผู้นำนามของเราไป พระศาสนจักร เจ้าสาวของพระคริสต์เจ้าซึ่งได้รับพละกำลังจากคำยืนยันของท่านนักบุญเปาโล จึงชื่นชมยินดีพร้อมกับผู้ประพันธ์บทเพลงสดุดีที่กล่าวว่าข้าแต่พระเป็นเจ้าพระองค์ได้ทรงสอนข้าพเจ้าตั้งแต่วัยเยาว์และข้าพเจ้ายังคงประกาศพระราชกิจมหัศจรรย์ของพระองค์ ประพันธ์เพลงสดุดีเตือนพระศาสนจักรโดยกล่าวว่าจงร้องเพลงถวายแด่พระเจ้าจงถวายพระพรแด่พระนามพระองค์จงประกาศการช่วยให้รอดของพระองค์ทุกๆวัน นั่นคือประกาศถึงพระเยซูเจ้า พระผู้ไถ่มนุษย์ครับพี่น้องก็เป็นบทเทศที่นักบุญเบอร์นาร์ดินชาวเซนนาได้พูดไว้พูดถึงความสำคัญของพระนามของพระเยซูเจ้า <coughs> หรือว่าชื่อของพระองค์นั่นเองซึ่งจะต้อง ได้รับการ เคารพนับถือได้รับการนำไป ประกาศให้ผู้อื่นนั้นได้รู้จักพระนามของพระองค์และ พระนามของพระองค์นั้นจะเป็นพระนามที่นำมาซึ่งความ ชื่นชมยินดีนำมาซึ่งความรอดและก็เป็นพระนามที่จะทำให้ เราซึ่งเป็นมนุษย์นั้นจะได้รับความ มั่นใจ ในความรักที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงมีต่อเรานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง เราจึงมีธรรมเนียมธรรมเนียมที่จะขานนามของพระองค์นะจากสังเกตได้ใน เวลาที่เราสวดภาวนาเราก็จะกล่าวพระนามของพระองค์บ่อยๆเริ่มต้นตั้งแต่เดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตพระนามของพระเป็นเจ้านะครับพระบิดาพระบุตรและพระจิต มีบทภาวนามากมายที่เราเอ่ยพระนามของพระองค์ในบทข้าแต่พระบิดาซึ่งเป็นบทที่องค์พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงสอนเอง พระองค์ก็พูดถึงพระนามของพระองค์จงเป็นไปในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ นะก็ เป็นอะไรที่เราทุกคนก็เข้าใจและเราทุกคนก็ถือปฏิบัติมาอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้น ในแต่ละวันพี่น้องที่เราตื่นขึ้นมาที่เราเจริญชีวิตไปไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ก็อย่าลืมที่จะคิดถึงพระนามของพระองค์คิดถึงองค์พระเยซูเจ้าคิดถึงพระนามก็หมายถึงคิดถึงพระเยซูเจ้านั่นเองคิดถึงความรักของพระองค์ที่ทรงมีต่อเราคิดถึงพระเป็นเจ้าคิดถึงพระเยซูเจ้าก็คือคิดถึง พระเมตตาของพระองค์คิดถึงการไถ่บาปของคิดถึงคำสอน และก็แบบอย่างที่พระองค์ทรงบอกทรงตระเตรียมพวกเราไว้ในโลกนี้เพื่อสักวันหนึ่งเราจะสามารถ ร่วมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ตลอดนิรันดรในสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพี่น้องได้เข้มแข็งมั่นคงและได้ประกาศพระนามพระองค์ด้วยชีวิตด้วยกิจการและสำคัญด้วยการเป็นประจักษ์พยานให้ทุกคนจะได้รู้จักพระนามของพระองค์และเราเป็นผู้หนึ่งที่ทำให้ผู้อื่นได้รู้จักพระนามของพระองค์ก็จะเป็นบุญของเราและเราก็จะ ได้รับ พระเกียรติมงคลพร้อมกับพระองค์ตลอดนิรันดร ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด